สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ <laughs> มาทำคลิปแนะนำวิธีการขยายพันธุ์กล้วยที่สวนของเรานะครับ ก็จริงๆผมเริ่มปลูกกล้วยได้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ ก็เริ่มมีหน่อจากสวนตัวเองอะ่ะ เดี๋ยวจะ พาไปดูว่าที่ผมใช้วิธีการขยายพันธุ์ กล้วยเนี่ย จะทำแบบไหนนะครับ ก็ ส่วนมากผมก็ปลูกได้ทุกทุก ช่วงช่วง ทุกๆช่วงเวลาเลยหมายถึงว่าทั้งปีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีหน่อนะผมก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ วันละสองต้นสามต้นห้าต้นสิบต้นนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องมาปลูกช่วงนี้เวลานี้เท่านี้หน่อก็เลย อ่าก็เลยขยายแบบวิธีการแล้วแต่ว่าเรามีช่วงเวลาไหนที่เราสะดวกนะครับมีเวลาพอที่จะมาทำการขยายพันธุ์ในตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับก็จะมาแนะนำ สำหรับวันนี้จะเป็นกล้วยไข่พัตบองนะครับ จะเป็นต้น ประมาณนี้เนาะจะเป็นต้น กล้วยไข่พัตบองที่เอาไว้ทำกล้วยฉาบของเราเนี่ย อ่านะครับ ปีที่สองแล้วเนี่ยปีที่สองแล้วเนี่ยก็เลยอ่าพอที่จะมีวิธีการที่อ่าได้ผ่านพ้นไปที่เราเอาอ่า ประสบการณ์มามาพูดคุยกันอย่างนี้ดีกว่าครับก็อย่างเช่นตอนเนี้ยอย่างกล้วยอ่าที่จะ ไปขยายพันธุ์นะครับผมก็จะเลือก หน่อพันธุ์ที่เราตัดต้นแม่ออกไปแล้วนะครับตัดต้นแม่ออกไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อ่า พอเราตัดต้นแม่ออกไปเราก็จะมีหน่อลูกนะครับตรงเนี้ยมีอยู่สามสี่หน่อครับมีอยู่สามสี่หน่อ แต่ว่าหน่อที่สมบูรณ์ผมจะทิ้งไว้ที่ เดิมครับให้เขา โตเป็นรุ่นอ่ารุ่นต่อไปเลยนะครับ อ่าซึ่งนะครับ อ่ารุ่น ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่สองถึงสามรุ่นสองถึงสามต้นอ่าผมก็จะทิ้งต้นที่เขาสมบูรณ์ที่สุดออกเอาไว้เลยนะครับส่วนต้นไหนพอที่จะ เอาไปขยายพันธุ์ครับหมายความว่าอ่าใบดาบเขาอ่ะ อ่าเขามีใบดาบ ขึ้นมาแล้วนะครับเตรียมที่จะมีใบจริงแล้วเนี่ย อ่าสองต้นเนี้ยเนี่ยอย่างสองต้นเนี้ย ผมก็จะเลือกเฉือนอ่าเฉือนต้นที่อ่าอาจจะสมบูรณ์น้อยกว่าต้น อ่าต้นนู้นนะครับผมก็จะเฉือนทีเนี้ยมันก็จะออกใบมาใหม่ออกต้นออกใบมาใหม่ เขาก็จะแข็งแรงพอๆกันนะครับแข็งแรงพอๆกันแต่ว่าผมขอเลือกต้น ที่เราได้ตัดเฉือนออกไปครับอ่า ขยายออกไป ส่วนวิธีการขุดนะครับวิธีการขุดก็คือขยายขยายดินขยายดินที่อยู่ด้านนอกของหน่ออ่าเนี่ยครับภาพชัดเจนมาก ก็คือ ต้นลูกนะครับ ต้นลูกต้นนี้นะครับ ต้นลูกต้นนี้นะครับ ก็คือมีต้นแม่เดียวกันนะครับ เวลาเขาออกหน่อก็คือเขาจะชิดกับ ต้นแม่มานะครับ ก็เลือกนะครับเลือก ขยายหน้าดินตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าไอ้จุดที่มันเชื่อมกันระหว่างต้นแม่กับต้นลูกเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ย มันอยู่ประมาณตรงไหนครับ ขยายออกให้มันมากที่สุดก็ดีนะครับ ทีนี้นะครับ ขยายขยายไปให้ถึงโคนนะครับ ให้ถึงโคนให้เห็นรากให้เห็นโคน แล้วก็ถ้าเห็นจุดเชื่อมต่อของหน่อเนี่ย มันจะดีมากครับ เราจะสามารถ เฉาะเฉือนตัดออกมา จะทำให้ไม่กระทบต่ออ่าต้นหน่อพันธุ์นะครับ ก็จะทำให้เวลาเราปลูกไปเนี่ย ต้นกล้วยเขาก็จะแข็งแรงไวเนาะอ่าพอเราพอเราขยายดินออกตัด อันเนี้ยผมมาถ่ายคนเดียว <laughs> ผมขออนุญาตอธิบายไปนะครับ ก็เราก็จะ เลือกนะครับ เฉือนมันออกมามันจะได้ง่าย อ่า นี่คือวิธีการสำหรับการขุดหน่อนะครับ จะได้ง่าย ทีเนี้ย พอเราขุดออกมาแล้วนะครับ พอเราขุดออกมาได้นะครับ ผมจะพาไปดูวิธีการที่ผมเลือก ในการปลูกนะครับ หลายคนก็จะถามมาว่า เราจะปลูก ขุดหลุมขนาดไหนลึกขนาดไหน ใช้การรองก้นแบบไหน ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวิธีการของผมก็คือผมจะเลือกขุดหลุมประมาณพอดีพอควรกับหน่อที่เราขุดมา อันนี้ผมตัวอย่างผมขุดไว้แล้ว <laughs> นี่ครับ ผมก็จะได้รากอ่าผมจะได้รากได้หน่อที่ค่อนข้างที่จะอ่า ผมว่าก็โอเคครับ สวยเวลาลงดินแล้วครับ ไม่มีไม่ไม่มีรอยช้ำอ่าไม่ค่อยมีรอยช้ำเขาก็จะโต แล้วก็ไปไว ขุดให้มันพอดีกับอ่า หน่อโคนหน่อโคนหน่อโคนหน่อของเขาโคนของเขารากของเขาเนี่ย ให้มันพอเหมาะพอเจาะนะครับ ให้ฝังดินไปเพื่อที่จะกลบ หน่อโคนรากพวกเนี้ยอ่า พอสมควรเนาะ ก็จริงๆนะครับ อ่าลึกไหมกว้างไหมเนี่ยก็มาดูที่หน่อกล้วยเอาเนาะว่าว่าเราจะได้เลือกถูกส่วนผมนะครับที่เนี่ยมันจะเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทรายพื้นที่เป็นดินทรายอ่าดูกล้วยของผมนะครับ ดูกล้วยของผมเนี่ยผมว่ามันก็โอเคขึ้นมา เพราะว่า ดินทรายมันไม่อมน้ำอืมมันไม่อมน้ำพอมันไม่อมน้ำเสร็จนะครับรากกล้วยก็จะไม่ค่อยเน่า แต่ว่านะครับ ความแห้ง มีผลผลมากครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบน้ำอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้อินทรีย์วัตถุมาช่วยอ่า ที่เขาได้เริ่มที่จะเขียวสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ย อินทรีย์วัตถุในสวนเรามีอย่างเช่นนะครับ หญ้าที่เราตัดนะครับ ใบกล้วยที่เราตัดใบไม้ที่มันเกิดจากการทับถมของใบไม้นานนานนานผมไม่ได้เอาไปทิ้งที่อื่น ไม่ได้เอาไปเผา มันก็เลยเกิดการสะสมของอินทรีย์วัตถุในสวน มันก็เลยเริ่ม อ่าจากดินทรายที่ทำมันสำปะหลังมาตลอดระยะเวลาของ ของดินแห่งเนี้ย ก็ทำให้ดินเสียดินโทรมไปเยอะ ทีนี้ผมก็จะเลือกเอาใบไม้ที่มีนี่ เอามาเป็น รองก้นอ่าผมจะไม่ได้ใช้ขี้วัวมาลองโดยตรงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำปุ๋ยหมักไว้นะครับผมก็จะเลือกปุ๋ยหมักที่มาจากใบไม้เศษไม้อะไรพวกเนี้ย ไม่นานนะครับไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะย่อยแล้วก็ถึงระยะเวลาที่กล้วยเขาเริ่มแทงรากแทงใบ เขาก็จะพอดีกันเอาใบไม้ที่เขาแห้งแล้วเริ่มย่อยสลายบ้างแล้วในสวนนี่แหละ คือง่ายดีครับไม่ต้องไปหิ้วไปหอบอะไรให้มันให้มันเหนื่อยให้มันหนัก ก็เลือกเอาที่มันมีอยู่ในสวนอยู่แล้วใช่ไหมครับเอามาลงก้นหลุมอ่า ทีนี้ลงไปครับลงไปก็ อ่า ก็ให้นะครับก็ให้เวลาวางวางกล้วยไปแล้วอ่า อย่างนี้นะครับวางกล้วยลงไปแล้วมันก็จะอ่าพอดีกับหลุมเลยนะครับ จะหันทางทิศไหนด้านไหนนะครับก็ก็ก็ตามแต่เราเลยอ่าตรงนี้ผมมาปลูกแซมเพราะว่าต้นกล้วยตรงเนี้ย มีอยู่ต้นหนึ่งเขาไม่โตนะครับเขาไม่โตผมเลยเลือกปลูกแซมเข้าไปเลยครับปลูกทดแทนไปเลยถ้าวันหนึ่งเขา อาจจะโตขึ้นมาครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเริ่มมีอินทรีย์วัตถุที่มันทับถมอยู่เรื่อยๆเนี่ยอ่าถ้าเขาโตขึ้นไปให้เขาโตคู่กันไปเลยครับแต่ว่าถ้าเขาไม่โต ตัดออกครับถ้าดูแล้วนะครับเรามองดูแล้วว่าเดือนสองเดือนเนี่ยไม่กระเตื้องให้ตัดออกเพื่อที่จะเลี้ยงต้นใหม่ต้นนี้เลย นี่นั่นคือวิธีครับคือวิธีการ ปลูกกล้วยของผมนะครับ ดินทรายนะครับก็ดีอย่างก็อาจจะเสียอย่างอย่างว่านะครับไม่มีไม่มีอะไรดีที่สุดไม่มีอะไรแย่ที่สุดขอเพียงให้เรา ครับดูมันใส่ใจมันนะครับแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบเรารักเนี่ยให้มันดีเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะตอบแทนครับเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะตอบแทนออกมาหลังจากนั้นหลังจากลงลงหลุมเสร็จอะไรเสร็จนะครับเราก็กบไปตามปกตินะครับ ระยะเวลาหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ารากเขา ถ้าเกิดว่ารากเขาออกนะครับเขาก็จะเริ่มมีใบมีอะไรที่ใหม่ๆนะครับคือเขาใบเขาก็จะเริ่มคลี่ออกแตกออกใหม่เนี่ยคือรากเขาเดินครับอ่าค่อยมาดูค่อยมาจัดการอีกวิธีการต่อไปนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าก็จะมาทำอีกให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากนะครับฝากติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้เราต่อนะครับเพื่อที่จะเอา ทริคเอาคลิป มาพูดมาคุยกันต่อนะครับก็วันนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ